คุณไหมได้ดูแล้วใช่ไหมที่ ยู เอส ที อาร์ ผู้แทนการค้าสหรัฐเขาเผยแพร่เมื่อคืนนี้
ดูแล้วค่ะ
ว่ามีการลงนามกรอบเขาใช้คำว่ากรอบข้อตกลงการค้า
ใช่ค่ะ
เพื่อจะนำไปสู่การเจรจาข้อตกลงทางการค้าระหว่างสองประเทศภายในสิ้นปีนี้
ใช่ค่ะ
แล้วกำหนดรายละเอียดเลย
ใช่ค่ะ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เพิ่งได้เห็นครั้งแรกจาก ยู เอส ที อาร์ เนี่ยนะ
ใช่ค่ะก็
อืม
เอ่อ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะว่า โอเค เราทราบแน่ๆว่าหลังจากที่ เอ่อ ทางสหรัฐประกาศให้ภาษี reciprocal tariff ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขั้นตอนต่อไป สเต็ปต่อไปก็คือการออก joint statement หรือว่าแถลงการร่วมอันนี้แหละนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราก็รอ รอ รอมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นจนกระทั่ง
อืม อืม
เอ่อ เมื่อ เมื่อคืนวานนี้นะคะถึง
อืม
ถึงจะได้เห็นว่าสาระสำคัญจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจแล้วเราก็ไม่เคยได้ยินทางทีมเจรจาเนี่ยพูดถึงมาก่อนนะคะ
อืม ครับ
เอ่อ หลายเรื่องก็อาจจะไม่เหมือนกับที่ได้ เอ่อ มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างเช่น
อ่าไม่เหมือนกับที่รัฐบาลชุดก่อนที่เผยแพร่ยุคคุณพิชัยถูกไหม
ใช่ค่ะเอ่อแต่ว่าก็อาจจะ
ตอนตอนนี้เนี่ยเป็นชุดคุณเอกนิติซึ่งไม่รู้ว่าไปเจรจาต่อเรื่องอะไรกันยังไง
ใช่เลยค่ะเอ่อ
เอออืม
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณพิชัยเนี่ยก็จะพูดเสมอว่ามีการเปิดตลาดให้กับสห เอ่อ สินค้าสหรัฐนะ โดยเก็บภาษีนำเข้าเป็นศูนย์เนี่ยให้กับสินค้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเรามาเห็นตัว joint statement จริงๆนะคะ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ก็ ก็จริงๆต่างกันเยอะนะคะระหว่าง
อืม
เก้าสิบ กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่มีการเปิดเผยกรอบการค้าแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
อย่างเช่นเวียดนามนะคะ
อืม
ของเวียดนามเนี่ย เอ่อ จากที่เราทราบตามข่าวว่าเขาเปิดหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าในถ้อยคำใน
อืม
joint statement เขียนว่า almost all ก็คือเกือบทั้งหมด ไม่ได้ระบุด้วยว่าเกือบทั้งหมดเนี่ยมันเป็น
อืม
เก้าสิบเก้า หรือว่าเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า หรือว่าเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ อันนี้ก็
อืม
ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ แต่ว่า เอ่อ อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ยังคงอยู่อาจจะยังอาจจะมี
อืม
เอ่อ การเจรจาต่อได้นะคะเพื่อที่จะทำให้ภาษีลดลงมาเป็นศูนย์ใน
ครับ
สาม กลุ่มสินค้า
อืม
เอ่อ ซึ่งก็ค่อนข้างกว้างและยังอยู่ ใต้การเจรจา ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาอยู่นะคะ
อืมอืม
ก็จะมีสินค้าเกษตรนะคะ สินค้าอุตสาหกรรมการเกษตร แล้วก็สินค้าอุตสาหกรรม ซึ่งก็แทบจะครอบคลุมเกือบทั้งหมด แต่ว่าก็
อืม
ก็จะมี เอ่อ หลายๆหมวดที่ ที่อาจจะอยู่ในระหว่างการเจรจาด้วย แต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าอะไรเนี่ยที่จะถูกลดจาก
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมอืม
ค่ะค่ะ
อ่าดูแล้วก็คือไอ้ที่มันเกินความคาดหมายคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ข้อที่หนึ่งถูกไหม ไอ้กลุ่มสินค้านี่ก็ชัดเจนพอสมควรเพียงแต่ว่ามันจะมีธัญพืชเนี่ยที่กำหนดโควต้าชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ ธัญพืชกำหนดเอ่อโคว
ข้าวโพด
อ๋อใช่ค่ะมีมีมีติ่งในเรื่องของการที่ว่าจะนำเข้าอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะซึ่งก็จะมี
ใช่ ไอตอนท้ายอ่ะ
ข้าวโพดข้าวโพดเลี้ยงเอ่อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะเอ่อที่ที่ระบุไว้เลยว่าจะนำเข้าเป็นเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม อืม
มีเรื่องของเอ่อก๊าซ แอล เอ็น จี นะคะน้ำมันอะไรต่างๆก็ระบุเอ่อมูลค่ามานะคะอย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กากถั่วเหลืองเนี่ยบอกว่าจะนำเข้าทั้งหมด
อืมอืม อืม
สองพันหกร้อย ล้าน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์นะคะก๊าซธรรมชาติเหลวน้ำมันดิบอีเทนเนี่ยจะนำเข้าทั้งหมด
อืม
เอ่อ ห้า ห้าพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะคะรวมไปถึงมีการซื้อเครื่องบินของสหรัฐอีก
ครับ
แปดสิบ ลำมูลค่าหนึ่งหมื่นแปดพัน
อืม ฮะ
แปดร้อย
เออ
ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็พิเศษกว่าที่อื่นนะคะ อย่างเวียดนามเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีเอ่อการระบุแบบนี้นะคะเอ่อทั้งทั้งที่เอ่อทางเวียดนามเองเนี่ยก็มีการเอ่อให้ข่าวเหมือนกันว่าจะมีการนำเข้าสินค้าเกษตรเพิ่มเติม หรือว่ามีการนำเข้าเอ่อพวกเอ่อพลังงานต่างๆจากทางสหรัฐอเมริการวมถึงเครื่องบินด้วย
อืม อืม
แต่ว่าไม่ได้มีการระบุไว้ในกรอบข้อตกลงนะคะของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างที่จะผูกมัดเช่นเดียวกัน
อืม อืม
อย่างเรื่องของเครื่องบินเนี่ยเท่าที่เท่าที่เอ่อติดตามข่าวเนี่ยนะคะ
อืม
จริงๆแล้วทางการบินไทยเองมีการจะสั่งซื้อเครื่องบินจากทาง Boeing อยู่แล้วประมาณ สี่สิบห้า ลำนะคะ
อืม
แต่ว่า สามสิบห้า ลำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแผนของการบินไทยที่ที่เอ่อส่งให้กับตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะว่าจะต้องมีเพิ่มเติมอีก
ครับ
สามสิบห้า ลำ อันนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนว่า เอ๊ะ ถ้าเอ่อจะเป็นการบินไทยหรือไม่ หรือว่าจะเป็นสายการบินอื่นที่จะนำเข้า
อืม
เอ่อเครื่องบิน Boeing จากสหรัฐเพิ่มเติมอีก สามสิบห้า ลำเช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ที่ในกรอบของประเทศอื่นเขาไม่มีกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ที่น่าสนใจนะคะ
อืม
อย่างเช่นว่าเอ่อเรื่องของการนำเข้าเอทานอล อันนี้เราไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ่าเรารู้แต่เรื่องอากาศธรรมชาติมีแต่ไอเอทานอลเพิ่งเคยได้ยินถูกไหม
เราเห็นในเอกสาร ใช่ค่ะ ในเอกสารที่เป็นพูดเรื่องของอุปสรรคทางการค้าระหว่างไทยกับไทยกับสหรัฐเนี่ยมีการพูดถึงว่าสหรัฐไม่สามารถที่จะส่งออกเอทานอลมาในประเทศไทยได้
อืม
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่ได้เปิดเสรีการนำเข้าเอทานอลนะคะ
อืม อืม
เอ่อซึ่งเราก็แต่ว่าก็เพิ่งมาเอ่อเห็นว่ามีการอนุญาตให้นำเข้าเอทานอลจากทางสหรัฐอเมริกาด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ
อืมอืมอืม
เอ่อมีการให้ใช้นะคะเอ่อกฎระเบียบมาตรการอะไรต่างๆ เรื่องของความปลอดภัยของอาหาร
อืม
ของทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งอันนี้แหละก็จะเป็นอันที่เราใช้ในการที่จะกีดกันการนำเข้าเนื้อเนื้อหมูแล้วก็ไก่
ใช่
<laughs> ก็เท่ากับว่าอันนี้ก็จะ
เนื้อหมู คือเขาเขาเขาเขียนว่าความตกลงคือใช้เกณฑ์ของเขา
ใช่ให้ไปใช้เกณฑ์ของเขา
ให้ที่เขารับรองเราต้องนำเข้าซึ่งเกณฑ์ของเราจะเข้มกว่าเช่นสารเร่งเนื้อแดงนี้เป็นต้นถูกไหม
ใช่ค่ะแลคโตปามีนนะคะซึ่งทางสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าทางการไทยเองเนี่ยไม่เคยเรียกว่าเข้มกว่าก็ได้เพราะว่าเราไม่เคยระบุเลยว่าจะให้มีสารแลคโตปามีนตกค้างในเนื้อได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะเราบอกว่า
อืม อืมอืม
ไม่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 บอกเลยก็คือเท่ากับว่าต้องไม่มีเลยนะคะซึ่งทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการระบุเรื่องพวกนี้ว่าขอให้ไปใช้ของทางสหรัฐซึ่งก็เท่ากับว่าเราก็อาจจะต้องยอมรับในการที่จะให้มี
อืมอืม
เนื้อหมูที่มีสารตกค้างของแลคโตปามีนเข้ามาด้วยหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องรอติดตามในเรื่องของ
อืม อืม คืออ่านดูมันมันออกไปในทางนั้นนะก็หมายถึงว่าความตกลงนี้เรายอม
รายละเอียด
ที่จะถือว่าให้ใช้เกณฑ์ของการรับรองของสหรัฐซึ่งเกณฑ์ของสหรัฐอย่างกรณีเนื้อสัตว์เนี่ย เขาจะอ่อนกว่าเราถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อืมอืมอันนี้เป็นกังวลไหมเนี่ยหรือว่ามันยังเจรจาได้
ก็ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังเจรจาได้แล้วก็ต้องก็ต้องบอกว่าเอ่อตามที่คุณวิชัยเนี่ยเคยได้มีการเปิดเผย
อืม
ใช่ไหมคะจำได้ไหมคะที่เราเคยเอ่อถกกันว่าเอ่อมีเปิดโควต้าให้นำเข้าเนื้อหมูได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ของอะไรใช่ไหมคะ
อืม
ก็มีโอกาสได้เจอเอ่อท่านท่านพิชัยเนี่ยในสภานะคะท่านก็ตอบเลยโดยที่ไม่ต้องถามว่า
อืม อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ มูลค่าการบริโภคปริมาณการบริโภคในประเทศนะคะ
อืม
ซึ่งก็ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะนิดเดียวแต่ว่าในในกรอบข้อตกลงนี้มันไม่ได้ระบุไว้นะคะก็ต้องรอดู
อืม
ตัวข้อตกลงของจริงว่าจะเจรจาในเรื่องของโควต้าเรื่องพวกนี้หรือไม่นะคะ
อืมอืม
มีอีกเรื่องนึงที่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันได้นะจะเป็นในทางบวกของประเทศไทยก็คือให้ ยกเลิกข้อจำกัดการลงทุนด้านโทรคมนาคม
อืม
นะคะปกติแล้วเนี่ยกิจการโทรคมนาคมเนี่ยเรายังจะต้องใช้ กฎเกณฑ์ของการเป็นเจ้าของ
ผู้ถือหุ้น อืม
ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้าผู้ถือหุ้นไทยเนี่ยจะต้อง
ใช่ห้าสิบเอ็ดสี่สิบเก้า
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
จะต้องเป็นของต่างชาติใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มีการบอกว่าให้ยกเลิกข้อตกลงอันนี้นะคะ
อืม
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอ้กฎเกณฑ์นั้นเนี่ยนะคะเอ่อมันก็เป็นการกีดกันนะคะไม่ให้มีผู้เล่นเจ้าใหม่เข้ามาได้ง่ายๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ต้องมามาร่วมทุนกับกับคนไทยนะคะซึ่งถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายๆบริษัทเขาก็กังวลใจนะแต่ว่า
ข้อนี้คุณศิริกัญญามองบวกเหรอข้อนี้
เรา ดิฉันมองบวกเพราะว่า ไม่อยาก สองเจ้า
อืม เออเข้าใจ อ่า อ่าเป็นภาพยามค่ำคืนซะแล้ว
เออเราต้อง สองเจ้านี้ต่อไปนะคะ
อ่าไม่เป็นไรคุณ
ขอขออภัยค่ะมีสายมีสายเข้า
อ่าท่านผู้ชมใครที่โทรหาคุณศิริกัญญาหยุดก่อน อ่ากำลังเข้าใครอ่าจุดที่อันนี้คือมองบวกคืออเมริกาเขาเขียนข้อตกลงที่แถลงออกมาก็คือว่า จะยกเลิกข้อจำกัดเกี่ยวกับการลงทุนด้านโทรคมนาคม ในประเทศไทยซึ่งจะมีข้อจำกัดคือบริษัทไทยบริษัทต่างชาติ ถ้าเป็นกฎเกณฑ์ปกติก็เหมือนกับทั่วไปก็คือไทยจะต้องถือหุ้นมากกว่าคือห้าสิบเอ็ด ต่างชาติอย่างมากสี่สิบเก้า ในบันทึกนี้เนี่ยที่แถลงออกมาคือจะยกเลิกข้อจำกัดนี้ในกรณีการลงทุนในกิจการโทรคมนาคม
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณศิริกัญญาเห็นว่าเป็นบวกเพื่อจะได้เกิดการที่ต่างชาติจะเข้ามาอันนี้คือมองในมุมผู้บริโภคถูกไหม
ใช่ค่ะมองในมุมผู้บริโภคแล้วก็การที่เราก็เราก็เราก็ได้รับผลกระทบจากการที่มีการควบรวมเหลือสองเจ้านะคะมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยถ้ามีถ้าจะมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็น่าจะต้อนรับนะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาที่สนใจนะคะ
อืม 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 อืม
ในการเจรจาไทยไทย อี ยู เอฟ ที เอ นะคะก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกัน
อืม อืมอืม
ก็ต้องบอกว่าก็เท่ากับว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยตลาดโทรคมนาคมไทยเนี่ยยังคงเป็นที่น่าสนใจที่จะมีการ ลงทุนแล้วก็มีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาได้เพียงแต่ว่ามันติดข้อจำกัดในเรื่องของ
อืม
กฎเกณฑ์การลงทุนของประเทศค่ะ
คือมองในมุมเปิดเสรีเฉพาะการลงทุนโทรคมนาคมมากขึ้น
ถูกค่ะ
อ่าไม่คิดในมุมว่าคนไทยจะเสียประโยชน์แล้วคุณศิริกัญญาถามแย้งดู
เอ่อ ดิฉันยังนึกไม่ออกว่าคนไทยจะเสียประโยชน์ในเรื่องอะไรนะคะจะเป็นในเรื่องของเอ่อการใช้คลื่นความถี่ซึ่งเป็นสมบัติของชาติอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าเอ่อดิฉันคิดว่าเราก็มีหน่วยงานที่จะกำกับดูแลการใช้คลื่นความถี่ให้
อืม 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 อืมอืม
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศนะคะดังนั้นเนี่ยเอ่อทางหนึ่งที่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกนะคะก็คือการเพิ่มการแข่งขันในตลาดนี้เพื่อให้คุณภาพแล้วก็ราคาค่าบริการเนี่ยมันถูกลงแล้วก็คุณภาพดีขึ้น
อืม อืม ครับครับ เออ อืม อ่าเอาคุณศิริกัญญาคงรอคอยไอ้ที่เขาแถลงออกมานี่อยู่เหมือนกันน่ะ พอเห็นคงรีบออกมาดูแล้วว่าเป็นยังไงตรวจกดตรวจข้อมูลมันมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งกำหนดโควต้าเรื่องข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ยกำหนดเอาไว้ อ่าเป็นจำนวนเลยคือก่อนหน้าที่เราคุยก็คือเหมือนกับว่า เราจะไม่ปิดกั้นแต่จะกำหนดว่า อาจจะต้องซื้อในประเทศก่อน ในราคาที่ดีด้วย แล้วถึงจะให้แต้มต่อว่าถ้าซื้อในประเทศเท่าไหร่ ผู้ประกอบการที่ผลิตส่วนใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็อยู่ในกลุ่มอาหารสัตว์ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ถึงจะได้สิทธิ์ในการที่จะนำเข้าจากสหรัฐประมาณนั้นถูกไหม
ถูกค่ะ
แต่ของใหม่เนี่ยกำหนดเป็นจำนวนออกมาเลยเนี่ยมันดูแปลกๆไหมคุณศิริกัญญา
ใช่เอ่อใช่ค่ะก็คือเขาก็คงจะไม่ได้ระบุในเรื่องของเอ่อโควต้ารายละเอียดแบบนั้นซึ่งน่าจะต้องอยู่ในตัวเอ่อข้อตกลง
อืม
ที่มีรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ
อืมอืมอืม
เอ่อแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางฝั่งเราเองเนี่ยบอกว่าจะต้องมีกลไกต้องใช้ในประเทศก่อนแล้วค่อยส่วนที่เหลือค่อยไปใช้ในต่างประเทศในนอกฤดูอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนนี้เนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ
อืม เออ
จะจะตกลงหรือไม่นะคะเพราะว่า
อืม
ในรายละเอียดก็ยังยังยังไม่ระบุอันนี้ก็จะเป็น
อืม
อีกหนึ่งอีกหนึ่งความเสี่ยงกับทางเกษตรกรผู้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เหมือนกันว่า
ครับ
แล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะ
อืมอืม
เพราะว่ามันก็อยู่บนหลายเงื่อนไขนะคะถ้าจะนำเข้าได้ในปริมาณมากขนาดนี้ที่ได้
อืม
สองพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีเนี่ยก็เท่ากับว่าบรรดาโรงงานอาหารสัตว์เองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องขยายกำลังการผลิตด้วยนะคะไม่ใช่ว่าใช้
อืม ใช่
ปริมาณความต้องการที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างเดียวนะคะนี่ก็อยู่ภายใต้หลายเงื่อนไขซึ่งเดี๋ยวคงต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีอันนี้อาจจะเป็นเฉลี่ยต่อปีแต่ว่ามันอาจจะค่อยๆเพิ่ม
อืมอืม อืม
ในปีแรกๆอาจจะยังไม่ถึง สองพันหกร้อย แต่ว่าในปีหลังๆอาจจะมากกว่า สองพันหกร้อยล้านเหรียญสหรัฐหรือเปล่าในอนาคตอันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึงค่ะ
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็ก็ค่อนข้างที่จะมีความ ชัดเจนแล้วว่าเราเปิดแน่ๆนะคะอันนี้ก็คงจะต้องเร่งทำความเข้าใจกับทางเกษตรกรข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เหมือนกันว่าจะบรรเทาเยียวยาผลกระทบให้กับพวกเขายังไงค่ะ
อืม อ่าอ่าในบทสรุปของ ยู เอส ที อาร์ ของสหรัฐที่เขาเผยแพร่เขาบอกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อเมริกากับไทยจะเจรจาและสรุปข้อตกลง เรื่องนี้คือการค้าตอบแทนเพื่อจะเตรียมลงนามในข้อตกลง และดำเนินการตามพิธี ภายในประเทศก่อนจะมีผลบังคับใช้ซึ่งดูแล้วน่าจะภายในปีนี้ตามที่ทรัมป์ก็ประกาศเนี่ย เอ่อมีข้อกังวลตรงไหนไหมคุณศิริกัญญาคือแปลว่าช่วงนี้ อาจทำไปทำมาจะเป็นช่วงที่จะต้องเจรจา งวดที่สุดคือยากที่สุดเพราะมันลงรายละเอียดแล้วนะจากเนี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเริ่มเริ่มกระบวนการที่จะต้องลงรายละเอียดรวมไปถึงทางฝั่งเราเองเนี่ยก็คงจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบให้สอดคล้องด้วย
อืม อืม
นะคะ จริงๆยังมีอีกหลายเรื่องที่ที่เกี่ยวข้องแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเอ่อไม่ได้เป็นเรื่องของสินค้าโดยตรง เช่น
อืม
ต้องไปแก้กฎหมายศุลกากรเพื่อยกเลิกสินบนเอ่อรางวัลนำจับนะคะในกรณีที่มีการผิดกฎทำผิดกฎหมายศุลกากรแบบนี้เป็นต้น
อืม อืม
หรือมีการบอกว่าเพื่อให้ไม่ขัดขวางการค้าในด้านดิจิทัลเนี่ยนะคะต้องเอ่อยกเลิกการเก็บภาษี Digital Service Tax ซึ่งไม่แน่ใจว่าใช่ตัวเดียวกันกับกับเอ่อการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มกับบรรดาแพลตฟอร์มตอนนี้
อืม อืม
หรือไม่นะคะหรือว่าเอ่อในอนาคตจะเก็บไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็ก็ยังต้องรอความชัดเจนจากทางเอ่อทางการไทยด้วยแล้วก็ทางการสหรัฐด้วยแล้วก็รอดูว่าการเอ่อปรับเปลี่ยนเงื่อนไขกฎหมายกฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นบวกหรือว่าเป็นลบกับทางประเทศไทยด้วยค่ะ
อืม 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 อืมอืม
เอ่อ แล้วก็เอ่อก็ต้องบอกว่า ก็เข้าใจดีว่าในรายละเอียดมันต้องเจรจาอย่างเข้มข้นไปจนถึงปลายปีนะคะ
อืม
เวียดนามเองนะคะที่เริ่มต้นการเจรจาไปก่อนหน้าเราเนี่ยก็ก็ยังคงเป็นข้อตกลงแบบแบบเดียวกับเราก็คือยังเป็นกรอบการเจรจาแล้วก็นำไปสู่ข้อตกลง
อืม
แต่ว่าก็ก็ก็ยังไม่แล้วเสร็จเหมือนกันนะคะในรอบนี้นี่มีแค่แค่สองประเทศที่แล้วเสร็จก็คือมาเลเซียกับกัมพูชาซึ่ง
อืม
มูลค่าการค้าเนี่ยน้อยกว่าทางไทยกับทางเวียดนามมากก็เลยอาจจะบรรลุข้อตกลงได้เร็วนะคะ
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าขนาด ของเขาเนี่ยเป็นข้อตกลงแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการระบุความชัดเจนของการเปิดตลาดได้เท่ากับประเทศไทยที่บอกไปเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาเลเซียนี่ก็บอกว่าก็เปิดตลาด
อืม
ให้สินค้าเป็นจำนวนมากนะคะกัมพูชาก็พูดในคล้ายๆกันแล้วก็
อืม
ไม่ได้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 มีการระบุขนาดนี้นะคะแต่ว่าของประเทศไทยนี่ก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
ใส่ รายละเอียดตัวเลขที่ค่อนข้างชัดนะคะเดี๋ยวก็คงต้องรอดูเหมือนเดิมค่ะก็คือรอกันมาตั้งแต่เดือนสิงหานะคะว่า
อืม
ในส่วนที่ขอสงวนไว้แล้วยังไม่เปิดเนี่ยจะมีรายการอะไรบ้างนะคะแล้วใครที่จะอยู่ในลิสต์นั้นนะคะที่เป็นสินค้าอ่อนไหวที่ยังไม่เปิดแล้วก็
อืม อืม อืม
ส่วนที่เปิดแล้วเนี่ยจะมีอะไรที่จะได้รับผลกระทบก็คงจะต้องเรียกร้องให้กับทางการได้ออกมาพูดถึงนะคะรวมไปถึงเนี่ยถ้ามีการใช้
อืม ไอ้รถ อืม อืมเชิญนะเชิญ
เอ่อใช้เรื่องมาตรฐาน เอฟ ดี เอ ของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะอันนี้เนี่ยเราก็เอ่อเท่ากับว่าทางกระทรวงเกษตรหรือว่ากรมวิชาการเกษตรของประเทศไทยเองเนี่ยก็ต้องมีการปรับมาตรฐานของไทยหรือเปล่านะคะเพื่อที่จะให้สอดคล้องหรือเราจะมีมาตรการอะไรเข้มข้นเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะ
อืม อืม
เพื่อให้แน่ใจว่าสุขภาพแล้วก็ชีวอนามัยของคนไทยเนี่ยจะได้รับการคุ้มครอง
อืม ครับ คือมันมีหลายมาตรการที่เกี่ยวกับ มาตรฐาน ซึ่งเรากำหนดขึ้น และถูกอเมริกาบอกว่านี่คือการกีดกันทางการค้า อ่าถูกไหมฮะ อ่ามันต้องมีรายละเอียดที่เขาจะต้องขอให้เราปลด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 ยังไงอันนี้เนี่ยจุดที่น่าเป็นห่วงถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าแล้วนอกจากนี้มีอะไรที่ต้องกังวลอีกไหมแต่ข้อหนึ่งที่ไม่ปรากฏตรงนี้ก็คือ ไอ้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่าเฉพาะที่มีถิ่นกำเนิดไทยถูกไหม
ค่ะ
ไอ้สินค้าที่จะต้องตีความว่าเป็นถิ่นกำเนิดไทยหรือเป็นสินค้าสวมสิทธิ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่จะนับกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ยังไม่ได้บอกออกมาในแถลงนี้นะ
ยังไม่มีค่ะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อกังวลใจข้อใหญ่เหมือนกันนะคะว่าตกลง
อืม
กำหนดว่าจะต้องเป็นถิ่นกำเนิดในไทยนะคะหรือว่าตัว local content เนี่ย
อืม
นะที่เราใช้คำว่า local content ทางสหรัฐอเมริกาเรียกว่าเอ่อ อาร์ บี ซี หรือว่า regional value content เนี่ย
อืม
จะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็น่าจะต้องชัดเจนในตัว
อืม
ข้อตกลงอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเป็น
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้ววิธีการคำนวณเนี่ยจะนับอะไรไม่นับอะไร
อืม
ค่าใช้จ่ายการตลาดนับไหมอะไรพวกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
ซึ่งกระทบกับไทยแน่ๆ
อืม
เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็นำเข้าวัตถุดิบแล้วก็สินค้าขั้นกลางมาจากประเทศจีนเป็นหลักนะคะ
อืม
หลายๆคนไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นสินค้าสวมสิทธิ์ แต่ว่าของวัตถุดิบจากประเทศจีนมันถูกกว่าจริงๆ อันนี้ก็ต้องมีการที่จะปรับตัวขนาดใหญ่เหมือนกัน
อืม
เพื่อที่จะต้องหลีกเลี่ยง ภาษีที่จะต้องโดนมากกว่านี้นะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นเท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่จะต้องน่าจับตาต่อไป
อืมอืม
แล้วก็ นี่แหละค่ะ ก็ฝากทางสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนนะคะ ช่วยกันสอบถามไปทางรัฐบาล
ว่า
ว่าข้อข้อ ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนะคะ แนวทางในการที่จะเจรจาในเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะจะไปยอมเขาแค่ไหน
อืม
หรือว่าเราจะสู้เรื่องอะไรเป็นต้นในเรื่องของกระบวนการเจรจาก็จะเป็นประโยชน์กับ
อืม
กับทาง
ค่ะ
ประชาชนผู้ประกอบการนะคะ ให้ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือผลกระทบที่จะตามมา
ค่ะ
ไอ้กี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นสินค้า สวมสิทธิ์อันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้ารู้แล้วปรับตัวไม่ทันเนี่ยพังเลยเหมือนกัน เพราะมันต้องเตรียมการล่วงหน้าถูกไหมฮะกับการที่จะปรับให้อยู่ในเกณฑ์เพราะเข้าใจว่าถ้าไม่ใช่สินค้าถิ่นกำเนิดที่ไทยในเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ที่เราต้องการรู้เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ถูกค่ะ
มันถูกปรับไปเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ ก็คือ
เออ
เอ่อถ้ามันเป็นสวมสิทธิ์จริงนะคะที่เข้ามาแค่ผ่านแล้วก็ปั๊มตาว่า
อืม
Made in Thailand อันเนี้ย
อันนั้นไม่มีปัญหาโดนไปเถอะ
เก็บไปเลยไม่มีปัญหาโดนไปเลยนะคะเราไม่ไม่ได้กังวล
เออ เออ
แต่คนที่เอ่อกลายเป็นว่าก็ทำหากินแบบสุจริตนะคะแล้วแต่เดิมเนี่ยเอ่อความเข้าใจของคนทั่วไปของผู้ประกอบการทั่วไปที่ส่งออกเนี่ยจะตีตา
อืม อืม
Made in Thailand เนี่ยก็คือมีสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยสัดส่วนต้นทุนประมาณ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าผลิตในประเทศไทย
อืม อืมอืม
แต่ถ้าสหรัฐบอกว่าไม่ได้ละต้องเป็น ห้าสิบ หรือว่า หกสิบ เนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่นะคะ
อืม
เพราะว่าเอ่อก็ก็จำเป็นที่จะต้องไปหาวัตถุดิบจากแหล่งอื่น
อืม
ซึ่งน่าจะกระทบกับต้นทุนที่สูงขึ้นด้วย
อืม
แล้วเกณฑ์ปกติเนี่ยเขาก็จะเอ่อให้เอาพวกค่าการตลาดค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์กำไรเนี่ยเข้ามารวมคิดในต้นทุนด้วย นะคะทำให้ต้นทุนเนี่ยมันสูงดังนั้นเอ่อสิ่งที่
อ่ามันก็จะทำให้สัดส่วนไทยเนี่ยสูงถ้าเอาพวกนี้มารวมด้วย
ใช่สัดส่วนไทยก็จะสูงแต่ว่ามีข่าวว่าสหรัฐบอกว่าไม่ให้เอาพวกนี้เข้ามาคิดด้วย
อืม เออ อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะว่ากันเรื่องวัตถุดิบกับพวกสินค้าขั้นกลางเครื่องจักรอุปกรณ์อะไรล้วนๆ
อืม
แล้วไม่ให้เป็นของต่างชาติเลยครึ่งหนึ่งหรือว่า
อืม อืม
หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะที่จะต้องมีการเอ่อหาของกันใหม่นะคะรวมไปถึงต้นทุนการค้าที่จะสูงขึ้นด้วย
อืม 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 ครับ
ค่ะ
อ่าคุณศิริกัญญาจะให้ถามอะไรช่วยเขียนมาให้เป็นข้อๆหน่อยได้ไหม
จะให้คะเนี่ยกำลังกำลังร่างอยู่หรือว่าเช้านี้ก็ได้รับ
อ่าคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ก็เลยจะจะได้เผื่อจะได้ถาม
สายพอดี
หัวหน้าคณะผู้แทนไทยเนี่ยจะเป็นคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่าซึ่งตอนนี้มันงวดเนี่ยตอนนี้ปลายตุลาแล้ว จะต้องทำงานกันเข้มข้นมากเลยในช่วงนี้ก่อนจะสรุปสิ้นปีนี้เพื่อจะบังคับใช้ อ่าเพราะฉะนั้น อ่ากรุณาลิสต์คำถามมาสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวจะเชิญคุณเอกนิติมาวันไหนคะจะได้จะได้เตรียมข้อมูลเอาไว้ให้มาช่วยซักถามด้วยค่ะ
อ่าพยายามจะนัดอยู่ถ้าเป็นไปได้ก็จะชวนคุณหมายมาด้วยแหละแต่ไม่รู้เขาจะยังไงแต่เอาเป็นว่าช่วยโน้ตเป็นข้อๆฮะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวส่งส่ง ได้ค่ะเดี๋ยวส่งเอ่อส่งตัวคำถามไว้ให้นะคะแล้วก็เอ่อถ้ายังไม่ถึงวันนั้นเนี่ยเผื่อสื่อมวลชนคนอื่นก็จะ
เออ
มีข้อสงสัยอยากไปสอบถามเนี่ยพรุ่งนี้ประชุมครมเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่
เออทำไปทำมาเมืองไทยกัมพูชาถือว่าคาดการณ์นะ แต่สองเรื่องนี้คือถือว่าเหนือความคาดหมาย
อืม ถูกค่ะไม่ไม่ไม่มีใครทราบมาก่อนว่าการที่ทรัมป์มาแล้วเนี่ยเราจะได้มีการเอ่อออกแถลงการร่วมในในเรื่องของการค้าแล้วก็ เอ็ม โอ ยู เรื่อง Rare Earth ถูกต้องไหมคะแล้วคิดว่าทรัมป์เนี่ยจะมาเป็นเอ่อเทพีสันติภาพนะคะนำมาซึ่งสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างเดียวแต่ว่ามีเรื่องการค้ามาด้วยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ค่ะ
เออ อืม อืม อืมอืม